สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้พามาถ่ายหางบั้งไฟนะครับผม พ่อสวัสดีครับ เดี๋ยวไฟมาอยู่บ่ครับ
บ่บ่
อันนี้อันนี้ของไผเนี่ย
ของอันอ๊อดน้อยลูกวันโพด
อ๋ออ๊อดน้อยลูกบ้านโพนนะครับ นี่คือทีมงานอ๊อดน้อยลูกบ้านโพนนะครับผม อ่านะครับ อิหยังหลุดเนาะบัดนี้
บอกอะไรแต่ว่าไม่ดีล่ะ สิได้ซาเบิดว่า
<laughs> เอาพอแล้วพอแล้วสิได้ซาเบิดบ้านดิ <laughs> มือมือค่าหูมือค่ารูมือค่ารูแต่ข้อยยังได้คลิปไว้อยู่
ลงศาสตร์ กับบั้งไฟของทีมงานประอองดาวไว้ท่านเตรียมเพื่อนพดเข่าฐาน ทีมงานอรัญชัยเบิกฟ้าเป็นบั้งไฟลำดับที่สาม สี่เพื่อไทยห้ากอดก้อนเมฆหกโอริสังลุย เจ็ดเสือเถ่าแปด ดาบยักษ์สังลุยหรือว่าต่อเตย เก้า
ทีมงานออดน้อยลูกบ้านโพนนะครับ
เด่นชันชัยสิบ นครดงบัง
ผ่าบ่แม่หรือยัง
สิบเอ็ดทองพันปีสิบสองเจเน่าสังลุยหรือว่าดาวดวงใหม่
ผ่าบ่หลุด
สิบสามเขยวังหินสิบสี่สีสุรบัว สิบห้าสวรรค์ นะครับ
ถุงหลุดค่านะครับ
บังไฟ
ออกมาแล้วนะครับ
มารุ่นจูดรุ่น เข้าสนามก่อนได้คิวก่อนนี่คือกฎกติกาที่ถูกต้อง
ถุงหลุดเข้าไปนะครับ โอ้โหถุงหลุดเข้าไปนะครับ ผมสำหรับทีมงานออดหน่อยลูกบอลโพนนะครับหมุนออกมาได้นะครับ ถุงสองอันเลยนะครับ
กับรองเส้นตั้งแต่นะครับตอนนี้
งานลุงหลอดบ้านกดแล้ว อ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันนะครับผมสำหรับออดหน่อยลูกบานโพนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด
ทางทีมงานของจอกทอง เข้าเวลา ตามที่ทางคณะกรรมการได้
FC สวัสดีครับ